ตัวหน่อยแม่ครับวันนี้ครับแม่ครับโแม่ครับมาดูนี่ครับสมองซีกซ้ายควบคุมอะไรจ๊ะควคุมการใช้เหตุผลกับแม่จากผลเอ็กซเรย์เราพบเนืงง้องอกในสมองแม้จะปูทางสร้างอนา,าคตลูกไว้อย่างดีที่สุด ให้สดุดและสะเทือนไปถึงความสนุกการเรียนเงินออมเพื่ออนาคตวางแผนชีวิตคิดให้ครบด้วยแผนประกัน AIA สู้ทุกระยะโรคร้ายทำตั้งแต่อายุยังน้อยเบี้ยยิ่งถูกและคุ้มครองถึงอายุ99ปีถึงวันนี้ลูกป่วยแต่อนาคตของเขาก็จะไม่มีสะดุดแล้วคุณล่ะวางแผนชีวิตคิดให้ครบแล้วหรือยังติดต่อตัวแทน AIA หรือโทร